มิโคยัน กูเรวิช มิก ยี่สิบห้า เป็นเครื่องบินสกัดกั้นทิ้งระเบิด และลาดตระเวนความเร็วเหนือเสียง ที่ออกแบบโดยมิโคยัน กูเรวิช ของสหภาพโซเวียต เครื่องต้นแบบได้ทำการบินครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มันได้เข้าประจำการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม มิโคยัน กูเรวิช มิก ยี่สิบห้า มีความเร็วสูงสุดที่ สามจุดสอง มัค เรดาร์ที่ทรงพลัง และขีปนาวุธอากาศสู่อากาศจำนวน สี่ ลูก มิก ยี่สิบห้า ถือเป็นภัยคุกคามต่อฝั่งตะวันตก และก่อให้เกิดการสร้าง เอฟ สิบห้า Eagle ขึ้นมา ความสามารถที่แท้จริงของมิโคยัน กูเรวิช มิก ยี่สิบห้า ไม่ได้ถูกเปิดเผยต่อฝั่งตะวันตก จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เมื่อวิกเตอร์ เบเลนโค นักบินมิก ยี่สิบห้า ของสหภาพโซเวียต ถูกตรวจจับโดยสหรัฐอเมริกาผ่านทางญี่ปุ่น การประเมินผลในเวลาต่อมาเปิดเผยว่ามีการออกแบบที่ใช้ท่อลมอิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งเครื่องยนต์ไอพ่นที่ทรงพลังจำนวน สอง เครื่อง และใช้วัสดุพิเศษอย่างไทเทเนียม มิก ยี่สิบห้า ได้ผลิตออกมาจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ลำ มิก ยี่สิบห้า ปัจจุบันประเทศรัสเซียปลดประจำการแล้ว เพราะมีปัญหาทางด้านเชื้อเพลิง ซึ่งรายละเอียดของมิโคยัน มิก ยี่สิบห้า ผู้สร้างก็คือสำนักงานมิโคยัน กูเรวิช โดยแบ่งออกเป็น สอง รุ่นก็คือ Foxbat A กับ Foxbat B Foxbat A เป็นเจ็ตขับไล่สกัดกั้นแบบที่นั่งเดี่ยว ส่วน Foxbat B เป็นเจ็ตตรวจการซึ่งมีเพดานบินสูงแบบที่นั่งเดี่ยว ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตตูมันสกายให้แรงขับประมาณ แปดพัน กิโลกรัม และ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลกรัม เมื่อใช้สนับท้ายจำนวน สอง เครื่อง กางปีกยาวอยู่ที่ สิบสี่ เมตร มีความยาว ยี่สิบสองจุดสาม เมตร มีความสูงจากพื้น ห้าจุดหก เมตร พื้นที่ปีกประมาณ ห้าสิบหก ตารางเมตร น้ำหนักของตัวเครื่องประมาณ สองหมื่น กิโลกรัม มีอัตราความเร็วสูงสุดประมาณ สองจุดแปด มัค หรือ สามพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีรัศมีการปฏิบัติการ เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เมื่อบรรทุกเชื้อเพลิงเต็มที่ มีพิสัยการบินไกลสูงสุด สองพัน กิโลเมตร เพดานการบินที่ใช้งานอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน เมตร มีอาวุธประจำเครื่องก็คือปืนใหญ่อากาศ จี เอส เอช ยี่สิบสาม ลำกล้องคู่ขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร หนึ่งกระบอก มีอาวุธปล่อยจากอากาศสู่อากาศ เอ เอ หก จำนวน สี่ นัด